มาในช่วงนี้นะคะในเรื่องราวของทางด้านชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะค่ะสำหรับในช่วงนี้เองก็ต้องบอกว่าหุ้นก็ปรับตัวขึ้นสูงเรื่อยๆบางท่านก็ความดันอาจจะวิ่งตามตลาดหุ้นด้วยนะคะก็คือสูงปรี๊ดไปด้วยเพราะตอนนี้เองนะคะมีนักลงทุนหลายท่านก็ได้มีการโทรสอบถามข้อมูลในเรื่องการรักษาโรคความดันโลหิตสูงนะคะก็วันนี้ทางด้านคุณหมอวราภรณ์รอดคุ้มนะคะคลินิกคุ้มนุกูลแพทย์แผนไทยนะคะก็มาแนะนำข้อมูลที่น่าสนใจในการดูแลรักษาตัวของผู้ที่มีความดันโลหิตสูงสวัสดีค่ะคุณหมอวราภรณ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ม่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความดันทุรังสูงหรือความดันสูง
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นค่ะ
<laughs> ความดันสูงโลหิตสูงนะคะ
ต่ำๆอยู่ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ความดันทุรังสูงนะ
ค่ะค่ะ
ก็พอดีมีคนทางบ้านโทรมาถามค่ะ เยอะมากเลย
ค่ะ
ว่าความดันโลหิตสูงทานอะไรดีทำยังไง
ค่ะ
จะบอกว่าความดันโลหิตสูงค่ะพี่ม่อนส่วนใหญ่จะเป็นกันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงอะค่ะ ถ้าสูงแล้วจะไม่ค่อยลงนะคะ
ค่ะ อืม
คือถ้ามันเกิน 120/80 เนี่ยนะคะถ้าเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะส่งผลต่อโรคอื่นๆอีกอะค่ะ
จะตามมาค่ะ
เช่นใช่จะตามมาซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นคือ1โรคหัวใจ
ค่ะ
หรือโรคหัวใจโตนะคะ จะเกิดโรคแทรกซ้อนถ้าความดันโลหิตสูงประจำเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
หรือจะเกิดเส้นเลือดสมองตีบหรือสมองแตก
แตกค่ะ
ซึ่งจะทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
ค่ะค่ะ
ทีนี้หมอก็เลยมีวิธีป้องกันแล้วก็ เคล็ดลับ
ค่ะ
ใช้สมุนไพรค่ะ3 สูตรนะคะมาแนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ สมุนไพรอะไรคะ
สมุนไพรไทยเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ช่วยควบคุมความดันโลหิตสูงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
สูตรที่1เลยนะคะ
ค่ะ
ก็สูตรที่เรารู้จักกันเก่าแก่เลยนะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรกระเจี๊ยบพุทราจีน
ค่ะ
แต่ว่ากระเจี๊ยบกับพุทราจีน2ตัวนี้ มันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ควบคุมความดันโลหิตสูงได้นะคะ แล้วก็ ล้างหลอดเลือดล้างไขมันได้จริง แต่จะให้ใส่อีกตัวหนึ่งเข้าไปอะค่ะ ซึ่งเป็น สมุนไพรตัวนี้มันมีผลโดยตรงกับการควบคุมความดันโลหิตสูงเลยนะ นั่นก็คือลูกยอดิบ
อืม
นะคะ ลูกยอดิบเอาแบบหามๆมีเม็ดแดงๆข้างในอะค่ะนะคะ
ค่ะ
วิธีการทำนะคะพี่ม่อน
ค่ะ
เราก็จะนำลูกยอดิบเนี่ย5ผลนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
ฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเจี๊ยบแดงหรือสดหรือแห้งก็ได้ลงไป1กำมือ
อืม
นะคะ
ค่ะ
พุทราจีน1กำมือเช่นกัน แต่เราจะต้องบีบหรือทุบให้แตกก่อนนะคะเพื่อเอาสรรพคุณข้างในมันออกมานะคะเอาทั้งหมด3ตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้มรวมกับน้ำ4ลิตร
ค่ะ
นะคะ เคี่ยวไฟให้ได้ประมาณเดือดประมาณ1ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ดื่มรับประทานเนี่ยนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนอาหาร ซึ่งประโยชน์ของสารสูตรตัวนี้นะคะ กระเจี๊ยบพุทราจีน
ค่ะ
ลูกยอดิบเนี่ยสำคัญมากคือคนที่เป็นความดันโลหิตสูงต้องใช้สูตรแรกเลย ต้องเพื่อที่จะหนึ่งเราจะป้องกันเรื่องไขมัน เพราะคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยจะมีไขมันสูงถึงจะเป็นนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยเพราะว่าในลูกยอค่ะพี่ มันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซลิไซนินนะคะกับอัลคาลอยด์อยู่ในตัวลูกยอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งในเซลิไซนินเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสโปโคโลตินนะคะเป็นตัวควบคุมความดันโลหิตอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นสูตรนี้นะคะจึงมีประโยชน์มาก
อืม
ในเรื่องของการควบคุมความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วยังมีประโยชน์อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่น แก้ปลายนิ้วมือชาได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ป้องกันเส้นเลือดในสมองเปราะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้นะคะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดมันตีบอะค่ะ
อืม อืม
นะคะ แล้วยังแก้เรื่องโรคสมองเสื่อม
อื
ได้ด้วยนะคะ
มค่ะ
จากนั้นก็ช่วยเรื่องของการลดอาการของคนที่เป็นโรคหัวใจโตได้ด้วย
ค่ะ อา
ฉะนั้นที่สำคัญที่หมอแนะนำคือสูตรนี้ต้องทำเป็นอันดับแรกเลย ต้องทำทานอาทิตย์ละครั้งนะคะ
อาทิตย์ละครั้งคือ1 วัน
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็คือใช่ค่ะ คือต้มไว้เนี่ย4 ลิตรนี่ก็ได้น้ำเนี่ยก็หลาย
4 ลิตรนะคะค่ะก็ 2ขวดเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ใส่ตู้เย็นไว้ทานเรื่อยๆนะคะ
ขวดละ 2 ลิตร ค่ะ
ส่วนสูตรที่2นะคะที่มีในครัวเรือนของเราพยายามทานผักให้เป็นยานะคะ
เช่น
ก็คือเคยพูดไปแล้วครั้งก็คือขึ้นฉ่าย
ค่ะ
ที่เราไว้ทานรับประทานกับข้าวต้มตัวนั้นนะคะ
กับผัดไทยไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ค่ะ
อันเดียวกันไหม <laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> ได้หมดแล้ว
อ๋อจำได้
นะคะ ใส่ขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย เอ๊ะข้าวต้มไม่ต้องเป็นขึ้นฉ่ายแห้ง
ใบขึ้นฉ่ายสดนะคะ ใช่
สดนะ
ขาวสด
กินกับข้าวต้มเหรอ
นะคะหนึ่งกำมือนะคะล้างน้ำให้สะอาดใช้รับประทานกับน้ำพริกหรือเวลาเราจะทานข้าวเนี่ยเราก็เอามาเด็ดโรยข้าวทานก็ได้
ค่ะ อืม
หรือทานกับน้ำพริก หรือถ้า
ช่วยความดันสูง
ควบคุมความดันเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้ามันทานยากใช้น้ำหนึ่งแก้วปั่นใส่บุนิกนะคะ
เหม็นเขียว
รวมกัน
อืม
ใช่แต่ฝืนกินหน่อย เพื่อจะได้ลดความดันควบคุมสุขภาพนะคะ
สุขภาพอ๋อค่ะ
ส่วนตัวสุดท้ายของสูตรสุดท้ายอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องความดันโลหิตสูงได้
ค่ะ
ดอกกาหลง นะคะ วันนี้นะใช่ไหมบางคนไม่รู้จักมันเป็นไม้มงคล บางคนคิดว่าเป็นไม้มงคล เป็นดอกสีขาวๆนะคะ จะปลูกไว้หน้าบ้าน แต่นั่นคือประโยชน์นะคะ ซึ่งชื่อดีแล้วคือเรียกทรัพย์เรียกเงินทองให้ไหลมาหลงมา ดอกมันก็
มันไม่หลงออกไปอ่ะเนี่ย
<laughs> ใช่หลงเข้ามาอย่างเดียวนะคะ
มาได้ไง ค่ะค่ะ
ดอกก็ยังมีประโยชน์นะคะ
ค่ะค่ะ
นำดอกกาหลงสดหรือแห้ง5ดอก
ค่ะ
ต้มใส่น้ำนะคะ ให้พอประมาณสัก2ถ้วยกาแฟเหมือนพี่ม่อนนั่นแหละเหมือนแหละ
ถ้วยโอ่งค่ะ
นะคะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะคะ ดื่มทานน้ำก็คือดื่มค่ะ
แล้วดื่มยังไงคะดื่ม เวลาหิวน้ำหรืออะไรดื่มแทนน้ำ
ใช่ค่ะแทนน้ำนะคะ หรือจะชงเป็นชาก็ได้
รสชาติเป็นยังไงคะดอกกาหลง
จืดๆหอมๆ
อ๋อก็โอเคนะคะ
นะคะจืดๆค่ะ ทีนี้มาดู
ดีกว่าขึ้นช่าย
ใช่3สูตรหมดไปแล้วก็
ค่ะ
จะบอกวิธีแนะนำตัวดูแลตัวเองนิดนึงนะคะคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มาจากชีวิตประจำวันของเราพฤติกรรมของเรานะคะฉะนั้นเราต้องควรจะควบคุมเรื่องอาหารนะคะ
ค่ะ ทำอะไรคะกินกรรม ค่ะ
เราไม่ควรที่กินเค็มจัด
ค่ะ
หวานจัดหรือเปรี้ยวจัดใช่ไหมคะมันก็จะมีผลต่อความดันนะคะแล้วก็พยายามงดควบคุมเรื่องไขมันนะคะของทอดๆมันๆนะคะสำหรับเรื่องไขมันตัวนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะนอนดึกนะคะคนที่นอนดึกนี่ความดันก็จะขึ้นนะคะแล้วก็อารมณ์สำคัญที่สุดเลยห้ามเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ อืม
นะคะถ้าเครียดเนี่ยความดันจะปูดปาดนะคะได้นะคะแล้วที่สำคัญตัวสุดท้ายก็คือออกกำลังกายให้เป็นประจำค่ะหรือสม่ำเสมอก็จะช่วยได้
ออกกำลังกายแล้วมันเครียดล่ะช่วยได้ปะ
<laughs> เอาแบบว่าให้มันเหมาะกับเราค่ะให้มันแบบสบายๆสนุก
คือมันเครียดไปออกแล้วก็ยังไม่หายเครียดนะคุณตุ๊ก
กับเรา <laughs> ก็ต้องใช้สูตรที่หมอแนะนำ3สูตรนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่บอกว่าอาการชาของนิ้วมือใช่ไหมคะ
ชาไปมือไปเท้าไปมือ
เป็นอาการที่ว่าส่งสัญญาณอะไรคะ
ก็คือเลือดไม่เลี้ยงอะค่ะก็คือ
อืม
ขาดสารอาหารหรือ
อ๋อ
บางทีก็บำรุงไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะเลือดมันเลี้ยงมันวิ่งไม่ทั่วถึงอะค่ะเขาเรียกเลือดไม่เลี้ยง
อืม อืม มันไม่เลี้ยงร่างกายไม่ไหลเวียนดีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วขาดวิตามินค่ะอะไรพวกนี้ด้วย
เหรอ ที่พูดมาเป็นหมดเลยนะ
ค่ะ อะไรคะ
<laughs>
ต้องไปทำข่าวแล้วล่ะนะคะ
ไปวิ่งมาก็ไม่รอดเลยนะคุณตุ๊ก
เหรอคะ
จะต้องทำตัวอย่างไรคะเนี่ย
ก็ต้อง อันนี้เนาะหลังไมค์
นอนก็หลับนะ
หลังใช่ไหมคะต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะต้องหายาบำรุงทานแล้วล่ะนะคะอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ก็ยังเป็นอยู่ปกติ ค่ะ เดี๋ยวหาบำรุงเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมมันอยู่ที่ใจมากกว่านะคะถ้าใจอยากสบายก็สบาย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าก็จะมาติดตามในช่วงชีวิตธุรกิจที่มีความสุขกันต่อนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ